สวัสดีเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือพาทำกิ๋นแซ่บเจ้า วันนี้น้องก็ได้เป๋นเมนูแอ็บไข่ปลาดุก อันนี้ก็เป๋นเมนูกับข้าวเหนียวนะเจ้า ก่อนอื่นน้องก็ได้เอาไข่ปลาดุกไปล้าง ล้างเสร็จแล้วก็เอามาพักไว้ก่อน แล้วก็ไปตำในส่วนของพริกนะเจ้า หรือว่าเครื่องสมุนไพรตี้จะเอามาใส่ในแอ็บไข่ปลาดุกนะเจ้า ในส่วนของพริกตี้ตำก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง หอมขาว ตะไคร้ซอย แล้วก็จะมีเกลือ แล้วก็ผงนัวนะเจ้า พอตำเสร็จแล้วก็เอามาคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋น ก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะเจ้า แล้วก็เอามาห่อใส่ในใบตอง ทำเหมือนตี้น้องห่อเลย อันนี้น้องก็ได้ดังไฟเรียบร้อยแล้วนะเจ้า น้องก็จะเอามาย่างแบบนี้เลยเจ้า ช่วงนี้อากาศก็เริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วนะเจ้า อุณหภูมิก็เริ่มลดลงแล้ว อากาศก็จะประมาณนี้ ก็จะมีลมทั้งวันเลย ดูแลสุขภาพกั๋นตวยนะเจ้า กิ๋นเมนูอะหยังตี้อุ่นๆ ฮ้อนๆ นี่เข้ากับบรรยากาศขนาดเลยนะเจ้า บรรยากาศหนาวแบบนี้กิ๋นอะหยังอุ่นๆ ฮ้อนๆ นี่ลำขนาดเลยเจ้า อันนี้ก็สุกแล้วนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า